สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ <laughs> ชาวธาตุลมนะ ไม่ต้องแปลกใจนะว่าหมอแจนทำไมเปิดไพ่ไว้แล้วหมดเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้หมอแจนอัดคลิปเสร็จแล้ว พอดีลืมลืมลืมเปิดไมค์ <laughs> เนื่องจากว่าซื้อไมค์มาใหม่นะ ลืมเปิดบลูทูธนะ โอเคนะ ก็คือดีนะที่ยังไม่ลบเอ่อยังไม่ได้สไลด์อันนี้นะคะ ยังไม่ได้รวบไพ่ออกไปนะ โอเค หมอแจนเปิดไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาพูดแล้วกันใหม่นะคะ <laughs> ตั้งแต่ต้นนะ อันนี้หมอแจนเปิดไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะ คนที่คุณห่างออกมานะคะ ชาวธาตุลม มิถุน ตุล กุมนะ ทีนี้ไพ่ตัวตนของคุณที่ได้นะขณะนี้นะคะ ชาวธาตุลม Hanged Man นะ คนของคุณ The Sun นะคะคุณมองคนของคุณอย่างไรนะคะ King of Wands นะคะ แล้วก็ Ace of Wands นะ Six of Wands ตัวคนของคุณมองคุณว่านะห้าเหรียญหกดาบ The Star นะคะ แล้วก็ตัวคุณรู้สึกอย่างไรนะ ตอนนี้ในความสัมพันธ์นี้สิบเหรียญ Justice แล้วก็เก้าเหรียญนะ ตัวคนของคุณมองคุณอย่างไรนะคะ ฝั่งนี้นะ ตัวคนของคุณ The World นะ Three of Cups แล้วก็เอ่อ Page of Wands นะคะ เอาล่ะนะ แล้วก็สิ่งที่ challenge ท้าทายในความสัมพันธ์นี้ไพ่เจ็ดไม้เท้า ถ้าคุณบอกเขาได้ในความห่างนี้ คุณอยากบอกอะไรเขาสองไม้นะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณในความสัมพันธ์นี้ถ้าบอกได้ Magician นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตแปดไม้ The Death The Fool นะคะ มีข้อความมานะคะ ข้อความนะ สิ่งที่นะในหัวใจของเขานะที่ปิดบังซ่อนเร้นไว้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เราจะมาเปิดไขความลับกันนะคะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ หมอแจนไม่รู้จักชาวธาตุลมเป็นการส่วนตัว และไม่ได้รู้จักคนของคุณเป็นการส่วนตัวนะหมอจะพยายามอ่านในลักษณะที่แบบเป็นกลางมากที่สุดนะคะ การตัดสินใจในชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองนะ ถ้าสิ่งใดที่ดีนำไปปรับใช้ได้นะ แต่ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะเพื่อนๆนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มที่พลังงานตัวตนของคุณนะตอนนี้นะคะไพ่ Hanged Man นะไพ่ Hanged Man นี่เป็นไพ่ของการที่เราหยุดพิจารณาบางสิ่งบางอย่าง การตกผลึกความคิดความสัมพันธ์ และการเปลี่ยนมุมมองวิสัยทัศน์ของความสัมพันธ์ครั้งนี้ และเราจะต้องมีการปรับตัวอย่างมากๆเลยในความสัมพันธ์ครั้งนี้ สิ่งที่คุณมองนะคะนะทีนี้ตัวเขานะคะ The Sun นะตอนนี้พลังงานของเขาได้ The Sun เขาอาจจะเป็นตอนนี้เขาอาจจะประสบความสำเร็จหรือเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากๆ หรือเขากำลังรู้สึกว่าตัวเขาอะได้เจอสิ่งใหม่ที่มันเป็นอะไรที่ทำให้เอ่อเขาอาจจะรู้สึกถึงคุณก็ได้ จริงๆ The Sun มันอาจจะเป็นเหมือนเขาเจอแสงสว่างนะคะหรือนะคะเขาอยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับคุณก็เป็นไปได้นะคะหรือตัวเขากำลังประสบความสำเร็จมีความสุขนะคะอยู่ในฝั่งของเขานะเนี่ยนะเป็น energy คนที่ห่างออกมานะคะห่างกันออกมา ทีนี้มาดูว่าตัวคุณมองเขาอย่างไร ฝั่งนี้นะผู้หญิงฝั่งนี้ผู้ชาย ถ้าพลังงานใครก็แล้วแต่ที่มาฟังคลิปนี้เป็นผู้ชายหรือ แอล จี บี ที คิว ให้คุณไปสลับพลังงานเองนะคะ เพราะหมอจะพูดในนามของผู้หญิงกับผู้ชายนะจ๊ะ ทีนี้คุณบอกว่าคุณมองเขาเขาเป็นคนมีเสน่ห์ คนทำงานเก่งนะคะ และเขาก็เป็นคนที่ ในมุมมองเนี่ย นะตัวเขาเนี่ยประสบความสำเร็จ นะประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงาน เป็นคนมีเสน่ห์แต่เป็นคนที่ดูดีเป็นคนที่ perfect เลยแหละในสายตาคุณนะคะ และก็เป็นคนที่ สามารถเอาชนะความรู้สึกของคุณได้ ชาวธาตุลมคุณอาจจะเป็นคนที่ เคยผิดหวังเจ็บปวดเสียใจ แล้วก็ ไม่เคยมีความรู้สึกที่จะเริ่มต้นใหม่กับความรักกับใครเลย เมื่อคุณมาเจอเขานะเขาสามารถทำให้ตัวคุณมี passion หรือมีไฟปรารถนานะเอาชนะความรู้สึกของคุณได้ที่อยากให้เริ่มต้นมีความรัก เพราะไพ่ Hanged Man นะคะเป็นคนที่เจ็บปวดนาน แล้วรักคนยาก นะคะ คุณอาจจะโสดมานานมาก หรืออาจจะเคยผิดหวังเสียใจแล้วคุณโสดมาเป็นห้าปีสิบปียี่สิบปี แล้วพอคุณมาร่วมงานหรือมาเจอคนคนนี้เข้านะทำให้ นะตัวคุณเนี่ยนะเขาสามารถชนะเอาชนะความรู้สึกของคุณที่ไม่เคยคิดจะชอบใครหรือจะรักใครเนี่ยคุณมองเป็นสิ่งนี้นะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะและคุณก็คิดว่าอยากจะเริ่มต้นนะอยากจะเริ่มต้นกับคนนี้แหละนะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้แหละที่คุณได้ไปร่วมงานไปประสานงานไปได้คุยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้ตัวเขาเนี่ยมองมาที่คุณนะคะ คนคนนี้นะหมอเชื่อว่าเขาน่าจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือมีเสน่ห์หรือคุณได้เข้าไปในสถานที่ใดในสถานที่หนึ่งมันเป็นในลักษณะเป็นสถานที่ธรรมชาติเป็นสถานที่ฮีลลิ่งเยียวยาจิตใจหรือเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่นะที่ทำให้คุณมีความสุขสบายใจ เขาบอกว่าเขามองคุณนะคุณนะคะมีความรู้สึกเหมือนว่าในจิตวิญญาณของคุณรู้สึกเหงาเหงาหรือเศร้านะหรือไม่ได้มีความรักหรือไม่ได้มีแฟน ใครไม่สามารถเติมเต็มจิตวิญญาณของคุณได้แต่คุณเป็นคนที่หน้าตาดีหรือสวยหรือมีเสน่ห์หรือสวยแบบธรรมชาตินะคะเพราะว่าไพ่ The Star มันหมายถึงว่าคุณมีความสบายๆในสิ่งที่คุณอยู่โสดคุณก็มีความสุขของคุณได้คุณเป็นคนที่หน้าตาดีแล้วดูมีเสน่ห์แต่ทำไมคุณรู้สึกเหมือนเงาเงาหรือเศร้าๆเพราะว่าห้าเหรียญในมุมมองที่เขามองคือ คุณไม่ได้มีแฟนอะนะคะ มันไม่มีใครที่มาเติมเต็มชีวิตหรือจิตวิญญาณให้คุณอะนะสิ่งที่เขามองนะคะทีนี้เขาก็เลยคิดว่า อุปสรรคและปัญหาเนี้ยนะ จะผ่านพ้นจากคุณไปได้แน่ๆนะคะถ้าคุณอะทำใจให้สบายหรืออะไรประมาณนี้มันเหมือนคุณมีเรื่องกังวลอะไรบางอย่างนะที่เขามองหรือเขาเห็นคุณเนี่ยนะคะเพราะห้าเหรียญมันเป็นไพ่ของเหมือนว่า เอ่อมันมีบางสิ่งบางอย่างหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ อย่างเช่นบางทีเราอาจจะ ไม่ไม่คิดว่าจะมีใครมาเติมเต็มความรักความสัมพันธ์ให้เราได้นะคะมาเติมเต็มหัวใจเราไม่ได้อยากมีแฟนนะคะสบายๆเป็นคนโสดมาอย่างยาวนานผ่านการเวลาโสดมาอย่างยาวนานเขาอาจจะมองว่าคุณเคยผิดหวังอกหักหรือเสียใจมาเขาเห็นมุมนั้นของคุณนะคะเพื่อนๆแต่ในความเป็นจริงอ่ะหมอไม่รู้หรอกนะว่าคุณจะโสดหรือจะไม่มานานแค่ไหนเพราะหมอจะอ่านตามไพ่มันอาจจะไม่ได้จริงก็ได้คุณอาจจะแบบมีความรักเกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหมุนไปหมุนไปทุกคนทุกคนก็เป็นไปได้นะคะเอออาจจะเป็นสิ่งนั้นก็ได้แต่หมอไม่รู้นะคะทีนี้เอาล่ะนะมาดูว่าความรู้สึกนะของคุณที่มีต่อเขานะสิบเหรียญคือมันเป็นความรู้สึกที่ก็ยังมั่นคงอยู่นะถึงแม้คุณห่างกับเขามาแล้วนะสมมติว่าคุณอยู่ไกลเขาใช่ปะคนคนนี้อาจจะทำงานหรือติดต่อประสานงานหรือพูดคุยมีการแลกเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่ดีหรือแลกเปลี่ยนเขาเรียกอะไรอ่ะคุณอาจจะเล่าชีวิตของคุณให้เขาฟังเขาอาจจะเล่าชีวิตเขาให้คุณฟังอะไรบางสิ่งบางอย่างนะสิ่งที่ไพ่มันสื่อที่หมอแจนมองเห็นนะคะเพื่อนๆนะทีนี้ตัวคุณนะนะคะก็ตัดสินใจนะนะอยากให้เขาตัดสินใจนะอยากให้เขาเเริ่มต้นความสัมพันธ์แต่คุณจะไม่ได้ทำอะไรนะชาวธาตุลมนะทีนี้นะไพ่จัสติสเนี่ยนะคุณคิดว่าถ้าเขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์หรือชอบเราหรือรักเรานะเขาต้องให้ความชัดเจนและก็จะต้องทำงานในความสัมพันธ์ถึงแม้ตอนนี้นะสิ่งที่คุณรู้สึกนะรู้สึกกับตัวเองและรู้สึกในความสัมพันธ์นี้ถึงฉันนะถ้าสมมติเขายังไม่ทำงานในความสัมพันธ์ฉันก็อยู่ด้วยตัวเองได้ฉันเลี้ยงดูตัวเองได้ฉันมีความสุขฉันวางแผนปลดเกษียณตอนแก่อะไรเรียบร้อยและในเรื่องเงินเรื่องอะไรฉันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ถ้าคนเนี้ยจักรวาลอยากจะให้ฉันน่ะนะไม่ได้โสดนะคะเขาจะต้องทำงานในความสัมพันธ์หรือจริงจังชัดเจนคุณก็พร้อมหรือมองว่านะคะคุณก็อยากจะตัดสินใจใช้ชีวิตกับคนนี้นะในบั้นปลายชีวิตหรืออะไรเงี้ยสิ่งที่คุณคิดนะในความรู้สึกตอนนี้นะคะเพราะจัสติสมันเป็นความชัดเจนความเที่ยงธรรมหรือคุณตัดสินใจว่าคุณน่ะไม่ได้อยากโสดนะเออเมื่อก่อนคุณอาจจะคิดว่าโลกใบนี้ไม่มีใครรักฉันหรอกไม่มีใครรักฉันจริงหรอกที่ผ่านมาฉันไม่ได้รับสิ่งนั้นและฉันก็เจ็บปวดเสียใจเมื่อเนิ่นนานมากจนคุณมาเจอคนนี้นะคุณก็เลยสามารถเอาชนะหรือคุณกำลังเปลี่ยนมุมมองตัวของคุณเองนะคะชาวธาตุลมว่าเฮ้ยไม่จริงว่ะมันมีคนคนหนึ่งที่ดีพร้อมนะทำให้คุณน่ะนะเปลี่ยนมุมมองใหม่ก็คือการเอาชนะความคิดว่าไม่มีใครรักฉันหรอกในชาตินี้ไม่มีใครจริงใจกับฉันหรืออะไรต่างๆนะคะเพื่อนๆนะนะตอนนี้คุณก็เลยรู้สึกว่าโอเคนะคะเราจะไม่รีบตัดสินว่าเราอาจจะอยู่โสดแต่ยันตายนี่คุณเปลี่ยนมุมมองมาเป็นสิ่งนี้นะคะพร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์นะในอนาคตถ้ามันเป็นไปได้ว่าเขากับเราเป็นคนที่รอกันมานานแสนนานอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเมื่อคุณเจอคนนี้นะชาวธาตุลมคุณเปลี่ยนมุมมองกับความรักใหม่แล้วนะจ๊ะ นะเออถ้าจริงบอกหมอแจนด้วยว่าใช่ไหมนะคุณเป็นคนรักคนยากนะและเวลาคุณเจ็บปวดเสียใจอ่ะคุณก็เจ็บปวดเสียใจอย่างยาวนานนะเพราะ energy พลังงาน Hangman คือการรอคอยอยู่นะตอนนี้คุณอาจจะรอคอยคนนี้ที่จะเจอเขาก็ได้รอคอยความสัมพันธ์ก็ได้นะแต่ทีนี้ในมุมมองเนี่ย นะในความสัมพันธ์นี้มันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือปรับมุมมองหรือปรับตัวอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคุณจะไม่รีบแล้วคุณบอกว่าฉันจะไม่รีบฉันจะไม่ใจร้อนฉันจะเอาชนะความใจร้อนของตัวเองที่จะให้เขาจริงจังชัดเจนฉันจะให้มันเป็นไปในทางที่ประสบความสำเร็จในความความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะฉันจะให้เขาพยายามในความสัมพันธ์ฉันจะอยู่เฉยๆคุณบอกแบบนี้นะในฟังคุณนะคะในความรู้สึกของคุณที่เป็นมีกับคนเนี้ย นะเขานะเขารู้สึกอย่างไรเขาบอกว่า เมื่อเจอคุณเนี่ยนะเขามองว่าถ้าคุณเหงาหรือเศร้าเสียใจเขาจะ เปลี่ยนโลกทั้งใบให้คุณใหม่โอ้ my god นะชาวธาตุลมคุณไปเจอใครไม่รู้สิ่งที่ดีมากๆเลยนะ The World สามถ้วยเขาบอกว่าโลกของคุณจะไม่เงียบเหงาเมื่อเจอเขาโอ้เขาจะเป็นคนที่ทำให้คุณสบายใจผ่านปัญหาความ โดดเดี่ยวเดียวดายนะและผ่านอุปสรรคปัญหาและทำให้คุณเนี่ยสบายสบายนะสบายหมายถึงว่า จิตวิญญาณของคุณสดชื่นขึ้นมาให้คุณมีความหวังกำลังใจนะที่จะเนี่ยอยู่ในโลกใบนี้อย่างมีความสุขจะเจอใครสักคนนะคะเนี่ยเห็นไหมเขามีความจริงใจกับคุณนะเนี่ยหนึ่งไม้เด็กไม้เนี่ยนะมีความจริงใจที่จะพูดคุยที่จะเป็นเพื่อนที่จะเป็นมิตรภาพหรือทำให้โลกของคุณเนี่ยมันรู้สึกสดใสรู้สึกมั่นคงทางอารมณ์นะเขาจะเป็นคนที่จุดประกายไฟให้คุณ นะเชื่อมั่นน่ะนะเชื่อมั่นว่า เออมันเหมือนคนนี้จะเข้ามาเพื่อเยียวยาจิตใจคุณนะคะเหมือนเขาอาจจะทำงานที่ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นความสุขให้ผู้คนเป็นคนที่เยียวยาเป็นคนสอนเป็นคนบอกเป็นอะไรก็ได้ที่มีชื่อเสียงหรือนะจุดประกายความหวังกำลังใจให้ผู้คนหรือคนในโลกใบนี้หมอไม่รู้แล้วนะว่าเขาทำงานอะไรเพราะคนนั้นมีพลังงานของการ healing เยียวยาจิตใจด้วยนะคะ เขาบอกว่านะเขาอ่ะจะทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นคนโชคดีและเขาก็รู้สึกว่าเขาว่าโชคดีที่ได้เจอคุณนะเพราะมันก็ทำให้เขารู้สึกมีความสุขเนี่ยเห็นไหมคะมันเป็นมิตรภาพเป็นความสุขนะอยากมีการเฉลิมฉลองคนนี้กำลังคิดจริงจังกับคุณนะอยากเริ่มต้นและในท้ายที่สุดเขาอยากใช้ชีวิตกับคุณนะคะเนี่ยหมอบอกเลยหมอว่าคนนี้น่าจะเป็นชาวต่างชาติได้หรือคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศที่ไกลคุณนะคะชาวธาตุลมนะเขาบอกว่าความสัมพันธ์นี้จากที่หมอเห็นจากไพ่นะคนที่กลับมาเป็นม่ายหรือคนที่อ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะสำหรับชาวธาตุลมหรือพลังงานครั้งนี้อาจจะเป็นคนของคุณก็ได้เช่นกันแต่คนคนนี้มีพลังงานที่มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นสูง แต่เขาจะไม่ชอบทำอะไรด้วยความรวดเร็วหรือเขาจะเป็นคนที่นิสัยไม่ชอบให้ใครมาควบคุม control เขาเขาจะทำบางสิ่งบางอย่างเมื่อเขาอยากจะทำสิ่งนั้นเอง นะหมอเชื่อว่า ตอนที่คุณร่วมงานกันหรือได้ใกล้ชิดหรือได้รู้จักหรือได้เจอหน้ากันเนี่ยเขาทำสิ่งที่พิเศษสุดให้คุณ เพราะไม่งั้นคุณจะไม่รู้สึกหรอกว่าเขาเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจ อบอุ่นและปลอดภัยแล้วเชื่อใจ เพราะสิบเหรียญมันเป็นไพ่ของเหมือน soul family คือจิตวิญญาณของครอบครัว คนที่มาเติมเต็มหรือจิตวิญญาณของสามีภรรยานะที่คุณรู้สึกถึงเขานะเพื่อนๆ ถ้าตรงหรือจริงก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ ชาวธาตุลมนะนะ ทีนี้นะเขาอยากบอกคุณว่าเนี่ย Magician เนี่ยนะคะเห็นไหมคะ ตัวเขาเองเนี่ยจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือเขาอยากจะบอกว่านะตัวเขาเองอยากบอกว่าตัวเขาอะยังไม่ได้พูดไม่ได้บอกบางสิ่งบางอย่างกับคุณยังไม่ได้คุยกัน การติดต่อสื่อสารของเราอะมันน้อยบางครั้งมันยังทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยนะกำลังจะเริ่มคือหรือเขาคิดกำลังวางแผนที่จะพูดจะบอก ถ้าเจอหน้าคุณในอนาคตนะคะเพื่อนๆนะ ทีนี้พลังงานสิ่งที่ตัวคุณน่ะอยากบอกเขาถ้าบอกได้สองไม้เนี่ยนะสองไม้เท้ามันก็คือการที่คุณคิดถึงอนาคต หรือคุณกำลังคิดลังเลว่าเนี่ยคิดในใจว่าเอออนาคต ถ้ามีกับคุณถ้ามีกับคนคนนั้นของคุณนะ ถ้ามีได้โอเคเขาคุณก็ยอมรับ สมมุติว่าถ้าได้เป็นแฟนกับคุณ ถ้ามีมิตรภาพที่ดี คุณก็โอเค คุณก็เปิดรับ แต่ถ้าเกิดคุณก็ยอมรับอีกอย่างหนึ่งว่า เอ้ยถ้ามันไม่ได้ คุณก็จะไม่ซีเรียส คุณก็จะวางแผนจัดการชีวิตของตัวเองนะ ในปัจจุบันเนี้ยให้มีความสุขเออยอมรับยอมรับ ยอมรับว่ามันยังไม่ถึงเวลาหรือยังไม่ใช่เวลา ถ้าในอนาคตมันใช่ คุณก็จะไม่รีบหรือไม่ใจร้อนนะคะเนี่ย หรือบางทีคุณอาจจะบอกว่าเออเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวเราได้เจอกันนะเนี่ยเห็นไหมสองไม้เท้าคืออนาคตนะพรุ่งนี้นะคะนึกออกไหมอะไรเงี้ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้นะคะ ประมาณนี้นะ คลิปนี้ไม่กำหนดระยะเวลานะ คลิปนี้นะไม่ว่าคุณมาชมคลิปนี้ช่วงไหนวันเวลาไหนก็แล้วแต่เพราะว่ามันมีแรงดึงดูดถึงคุณให้ได้ฟังคลิปนี้เท่านั้นนะชาวธาตุลม แต่ความสัมพันธ์นี้สิ่งที่ challenge ก็คือคุณจะต้องให้คนนี้พยายามนะพยายามทำงานเพื่อคุณในความสัมพันธ์เขาจะพยายามอยู่แล้ว แสดงว่ามันมีระยะทางนะคนนี้กำลังคิดวางแผนนะคะว่านะ สถานการณ์ที่อยากจะเดินทางหรือจะได้พบเจอคุณนะคะเขากำลังวางแผนการที่จะเดินทางหรือได้มาเจอหน้าคุณนะคะเพราะคุณเป็นความสุขของเขานั่นเนี่ยนะคะสิ่งนี้นะที่เกิดขึ้นในไพ่วันนี้นะคะสิ่งที่หมอเห็น ทีนี้สิ่งที่ซ่อนไว้อะในใจของเขาในหัวใจของเขาของคนของคุณนะเขาบอกว่านะเนี่ยพลังงานเขาบอกว่า long journey นะการเดินทางที่แสนยาวนานที่เราจะได้พบเจอกัน หรือระยะทางมันห่างไกลมากเนาะแล้วก็มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดเวลาด้วยอะไรบางสิ่งบางอย่างนะมันช้าเกินกว่าที่ฉันต้องการนะคะที่รักนะคะและเขาบอกว่าบางครั้งอ่ะมันอาจจะเป็นกรรมหรือการกระทำอะไรก็ได้บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้มันมี อ่ามันเป็นสิ่งที่ชะลอหรือช้าในความรักความสัมพันธ์นี้นะฉันก็พยายามจะทำมันอย่างดีที่สุดแหละที่รักนะคะทีนี้เขาบอกว่า sorry นะคะถ้าเกิดฉันทำงานในความสัมพันธ์ช้าหรือยังไม่ทันได้กลับมาโปรดให้คุณให้อภัยด้วยนะมันจะมีการกลับมาเจอกันแน่นอนนะคะทีนี้พลังงานสิ่งที่แนวโน้มในอนาคตไพ่มันบอกแปดไม้เท้า The Death แล้วก็ The Fool นะคะ จริงๆไพ่การให้อภัยเนี่ยบางทีมันอาจจะหมายถึงว่า เราเขาจะต้องทำงานกับตัวของเขาเองนะที่เขาเจออะไรบางสิ่งบางอย่างมาในมุมมองของคุณในการปรับตัวหรือปรับเปลี่ยนหรือปรับมุมมองก็คือเราจะต้องทำงานในพลังงานของเราบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นการ transformation ใช่ไหมคะที่เราจะทำไมคะโสดมานานมากแล้วก็เป็นม่ายมานานมากหรืออะไรแล้วแต่และเราจะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์เขาอะไม่อยากจะรีบนะไพ่แนวโน้มในอนาคตถ้าเราจะรีบติดต่อสื่อสารกันกลับมามันเป็นความเร่าร้อนฉันกลัวว่าฉันน่ะจะมีแค่ passion กับคุณแล้วไม่นานมันจะมอดดับไปแล้วนะฉันน่ะก็จะต้องทำไมคะเขาจะต้องทำงานกับความรู้สึกของเขาที่ให้มันสมดุลพลังงาน เขาก็เลยรู้สึกว่ายังไม่คาดหวังกับคุณและคุณไม่คาดหวังกับเขาพลังงานแนวโน้มอนาคต The อันนี้นะคะเห็นไหมคะ The Fool เนี่ยเขาบอกว่าเราทำสิ่งที่สนุกสนานโดยไม่ได้คาดหวังและเราไม่ยึดสิ่งเก่าและไม่รีบจนเกินไปนะมันจะไปได้นะแสดงว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้คนของคุณนะอาจจะมีราศีธาตุดินหรือธาตุลมหรือธาตุไฟก็ได้นะคะเพราะว่าเขาคาดหวังว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าเริ่มต้นขึ้นมันจะต้องเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดและมั่นคงมันจะเป็นความรู้สึกที่สดชื่นนะคะ ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีมีความอิสระทางจิตวิญญาณไม่หึงหวงไม่เร่าร้อนไม่รีบร้อนจนเกินไปและกดดันซึ่งกันและกันนะคะโดยที่เราอ่ะไม่ได้ใช้ชีวิตของตัวเองนะเขาเขาคิดสิ่งนี้หรือเขาคาดหวังสิ่งนี้หรือไพ่อยากจะบอกชาวธาตุลมประมาณนี้นะพลังงาน The Fool คือหมายถึงว่า เราอ่ะไม่ต้องคิดหรือวิตกกับสิ่งที่ผ่านมาแล้วในอนาคตนะคะหรือเราไม่ต้องคิดว่าในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นนะให้เรามีความสุขอยู่กับปัจจุบันถ้าสถานการณ์หรือถึงเวลาที่ใช่อ่ะมันจะเขาเรียกว่าอะไรจักรวาลจะจัดสรรให้คุณเองให้เขาพยายามเนี่ยเห็นไหมคะเจ็ดไม้เท้าอ่ะเขาจะพยายามเพื่อเพื่อให้มีคุณให้ได้ในความสัมพันธ์นะคะเราแค่เห็นไหมคะเนี่ยแฮงแมนนะตื่นรู้นะแล้วก็ปรับเปลี่ยนมุมมองหรืออะไรบางอย่างในบางสิ่งบางอย่างที่เราจะได้ความรักความสัมพันธ์นี้ที่การเริ่มต้นใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับพวกคุณนะคะ เอาละค่ะประมาณนี้นะชาวธาตุลมนะคะส่วนใครที่นะรู้สึกว่าเอ้ยพลังงานมาตรงกับหนูมากเลยนะคะหรืออะไรแบบนี้นะก็นะอยากจะปรึกษาหรือดูดวงส่วนตัวเราจะดูอนาคตไปให้คุณนะคะหกเดือนและเราจะเปิดเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ เปิด พื้นดวงความรักของคุณทั้งชีวิตให้ด้วยว่าความรักของคุณจะเป็นประมาณไหนหรืออะไรหรือสิ่งที่ไพ่จะบอกถ้าเห็นเราจะบอกทั้งหมดให้คุณอันนั้นคือเราต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นแบบนี้ค่ะครูนะคะรายละเอียดหมอแจนจะ ใส่ไว้ใต้คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้และใต้ description มีราคาบอกรายละเอียดชัดเจนนะคะ ก่อนแอดไลน์ ไอ ดี มา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่ออัปเดตสถานการณ์ในความสัมพันธ์ในรอบถัดไปนะคะ ชาวธาตุลม คลิปนี้หมอแจนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ